พานโก้กับเจ้าทอง หมาคู่ใจ ล่าควายป่าในป่าลึก ในยามเช้าตรู่ของวันหนึ่ง หมอกบางๆลอยคลุ้งเหนือยอดไม้ เสียงไก่ป่าขันแว่วก้องอยู่ลึกเข้าไปในพงไพร ชายหนุ่มผู้หนึ่ง ยืนอยู่หน้ากระท่อมไม้หลังเล็ก เขามีรูปร่างกำยำ ดวงตาคมกริบเหมือนเหยี่ยว และถือหอกคู่ใจที่ผ่านศึกมาแล้วนับไม่ถ้วน ชายผู้นั้นชื่อว่า พานโก้ พรานหนุ่มผู้กล้าแห่งหมู่บ้านดงใหญ่ ข้างกายเขามีสุนัขขนสีทองมันวาว ดวงตาฉลาดและซื่อสัตย์ มันชื่อว่า เจ้าทอง หมาคู่ใจที่ติดตามพานโก้มาตั้งแต่ยังลูกหมา ทั้งคู่ผ่านการล่ามาแล้วหลายครั้ง ทั้งกวาง หมี และหมูป่า แต่ครั้งนี้เป้าหมายใหญ่กว่าทุกครั้ง คือควายป่าตัวมหึมา ที่ดุร้ายและแข็งแกร่งอย่างกับปีศาจ เจ้าทอง วันนี้เราจะเข้าไปในป่าดงใหญ่กว่าครั้งไหนๆ พานโก้พูดพลางลูบหัวมันเบาๆ ได้ข่าวว่ามีควายป่าตัวหนึ่งใหญ่เท่าช้าง แถมยังทำร้ายชาวบ้านที่เข้าไปตัดไม้ในป่า เราต้องไปจัดการมัน เจ้าทองเห่าเบาๆ หุ่งเหมือนตอบรับคำสั่ง ดวงตาของมันเปล่งประกายพร้อมศึก พานโก้สะพายหอก หยิบธนูและลูกศรติดหลัง พร้อมน้ำและอาหารแห้งเล็กน้อย เขาเดินนำหน้า เจ้าทองเดินตามอย่างว่องไว เสียงใบไม้แห้งกรอบดังแกรกๆ ใต้ฝ่าเท้าของทั้งคู่ ป่าดงใหญ่ในยามเช้าช่างงดงามและน่าหวาดหวั่นในเวลาเดียวกัน แสงอาทิตย์ลอดผ่านกิ่งไม้ลงมาเป็นลำ เสียงแมลงร้องประสานกันเป็นจังหวะชวนขนหัวลุก ความชื้นในอากาศทำให้ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยกลิ่นดิน กลิ่นมอส และกลิ่นสัตว์ป่าที่ซ่อนตัวอยู่ เจ้าทอง ขอให้ระวังกลิ่นนะ พานโก้พูดเบาๆ ควายป่ามันมีจมูกไว และมันไม่หนีง่ายเหมือนกวาง เจ้าทองเดินไปข้างหน้าดมกลิ่นบนพื้นดินด้วยความตั้งใจ มันหมอบลงแล้วหันกลับมามองเจ้านายพร้อมเห่าต่ำๆ เกอร์เจอรอยแล้วหรือ พานโก้ย่อตัวลงดูรอยเท้า เป็นรอยเท้าขนาดใหญ่ ลึกลงในโคลน รอยสดใหม่เลย เจ้านี่อยู่ไม่ไกลแน่ ไม่นานนัก เมฆดำเริ่มก่อตัวขึ้นบนท้องฟ้า เสียงฟ้าร้องดังครึม ลมพัดแรงจนยอดไม้สั่นสะเทือน ฝนเริ่มโปรยเม็ดลงมาทีละหยด พานโก้หยุดใต้ต้นไม้ใหญ่ เจ้าทอง เราต้องหาที่หลบก่อน พานโก้พูดพลางลูบใบไม้บังตัว ฝนเริ่มตกหนัก จนพื้นดินกลายเป็นโคลน แต่แล้ว เสียง ฮึม ดังลั่นมาจากทางทิศเหนือ เสียงคำรามของสัตว์ใหญ่สะเทือนดินสะเทือนฟ้า เจ้าทองหูตั้งทันที เห่าเสียงดัง ห้องห้อง ผานโก้เรียบคว้าหอก นั่นแหละเสียงมันแน่ๆ ควายป่าอยู่ไม่ไกล ทั้งคู่ฝ่าฝนเดินไปตามเสียงคำรามจนถึงลานโล่งกลางป่า ที่ต้นไม้หักโค่นหลายต้น และตรงกลางลานนั่น ควายป่าตัวใหญ่เท่าม้าศึก ยืนอยู่กลางสายฝน เขาของมันโค้งแหลมเหมือนดาบ ขนดำสนิทจนแทบสะท้อนแสงฟ้า และยังมีรอยแผลเต็มตัวจากการต่อสู้ที่ผ่านมา ผานโก้พึมพำ เจ้าตัวนี้มันผ่านศึกมานักแล้ว ต้องระวังให้ดี เสียงฟ้าผ่าเปรี้ยง ดังพร้อมกับควายป่าที่พุ่งเข้ามาใส่ไม่ให้ตั้งตัว มันกระทืบพื้นจนโคลนกระเด็น เจ้าทองกระโจนหลบไปทางขวา ส่วนผานโก้กลิ้งตัวไปอีกทาง เร็วมาก เจ้าทอง ล่อมันไปทางโขกหินนั่น เจ้าทองเห่าขานรับ หุ่ง แล้ววิ่งตัดหน้า ควายป่าคำรามเสียงดังวิ่งตามมันสุดแรง ผานโก้ใช้จังหวะนั้นปีนขึ้นบนโขกหินที่สูงเล็กน้อย หยิบธนูขึ้นมาเล็ง ขอให้แม่นเหมือนทุกครั้งเถอะนะ เขาพึมพำ ก่อนปล่อยลูกศรพุ่งออกไปด้วยแรงเต็มไมล์ เสียงฟิว ดังฝ่าฝนลูกศรปักเข้าที่ข้างลำตัวของมัน มันคำรามลั่น โกรธจนตาแรงกล่ำ แล้วหันกลับมาทางผานโก้ เจ้าทอง ระวัง ควายพุ่งตรงมาด้วยความเร็วสูง เจ้าทองกระโจนขวางกัดเข้าที่ขามันสุดแรง มันสะบัดจนหมาเลยไปชนต้นไม้ แต่ก็ทำให้มันเสียจังหวะ ผานโก้คว้าหอกยาวในมือ พุ่งเดือนลงจากโขกหิน แล้วแทงเข้าที่สีข้างอีกครั้ง เลือดกระเซ็นเต็มแอก เสียงหายใจของควายป่าดังกระชั้นชืด ฮืดชืด แต่มันยังไม่ล้ม มันถอยหลังเล็กน้อยก่อนพุ่งเข้ามาอีกครั้ง ผานโก้หลบสุดแรงแล้วแทงสวนตรงกลางอก หอกทะลุถึงหัวใจของมัน เสียงคำรามสุดท้ายดังสะท้อนทั้งป่า ก่อนที่ควายป่าตัวใหญ่จะทรุดโทรมลงช้าๆ แล้วแน่นิ่งกลางสายฝน ผานโก้นั่งหอบอยู่ข้างซากควายป่า หายใจแรงด้วยความเหนื่อยและตื่นเต้น เขาหันไปมองเจ้าทองที่นอนหอบอยู่ใต้ต้นไม้ เจ้าทอง เขารีบวิ่งไปดูพบว่ามันมีรอยแผลเล็กน้อย แต่ยังลืมตาอยู่ มันเลียมือเจ้านายอย่างอ่อนแรง เก่งมากเพื่อน เจ้าช่วยข้าไว้จริงๆ ผานโก้พูดเสียงสั่น เราทำสำเร็จแล้ว ฝนเริ่มซาลง แสงอาทิตย์อ่อนๆ เริ่มลอดผ่านหมอกลงมา ผานโก้ยืนมองซากควายป่าที่นอนแน่นิ่ง แล้วหลับตาลงช้าๆ เจ้าสัตว์ใหญ่ ข้าขอบคุณที่สู้จนสุดชีวิต ข้าจะไม่ลืมเจ้า และจะไม่ล่าโดยไร้เหตุผล เขากล่าวพร้อมค้อมศีรษะ แสดงความเคารพต่อวิญญาณแห่งป่า รุ่งเช้า ท้องฟ้าสีทองเหนือยอดไม้ ผานโก้มัดซากควายป่าด้วยเถาวัลย์ ใช้แรงทั้งหมดลากมันออกจากป่าพร้อมเจ้าทอง ทั้งคู่เดินลุยลำห้วย ข้ามทางชัน ฝ่าดงหนามและดินโคลน เสียงนกเริ่มร้องอีกครั้ง กลิ่นลมป่ากลับมาอบอุ่นเหมือนเดิม เจ้าทองเดินข้างเจ้านายอย่างภาคภูมิ แม้จะเหนื่อยแต่แววตายังเต็มไปด้วยความสุข เรากลับบ้านพร้อมชัยชนะอีกแล้วนะเจ้าทอง ผานโก้พูดพร้อมรอยยิ้มอ่อน คืนนี้ชาวบ้านคงได้กินเนื้อควายกันทั้งหมู่บ้าน เจ้าทองเห่าเบาๆ พร้อมเสียงดังสดใส คืนนั้นหมู่บ้านเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และกลิ่นเนื้อควายย่าง เสียงพิณเสียงแคนดังคลอไปทั่วลานบ้าน แสงไฟจากกองฟืนสะท้อนใบหน้าของพานโก้ และเจ้าทองที่นั่งมองกันอย่างเข้าใจ เจ้าทอง ในป่าลึกไม่มีใครไว้ใจได้เท่าเจ้าอีกแล้ว พานโก้พูดพลางยกมือแตะหัวมันเบาๆ ตราบใดที่ข้ายังมีเจ้า ข้าก็ไม่กลัวอะไรอีกแล้ว คืนนั้นดวงจันทร์เต็มดวงลอยอยู่เหนือยอดไม้ แสงเงินส่องกระท่อมของพานโก้อย่างอ่อนโยน เสียงรี่ริ่งร้องแผ่วเบา ลมพัดกลิ่นดินชื้นลอยเข้ามาในบ้าน พานโก้นั่งมองกองไฟที่ค่อยๆ มอดลง เขาหันไปมองเจ้าทองที่นอนขดอยู่ข้างๆ ทั้งคู่เงียบงัน แต่เข้าใจกันโดยไม่ต้องพูด ชีวิตพรานอาจลำบาก แต่ตราบใดที่เรายังมีความกล้าและซื่อสัตย์ต่อป่า เราก็จะกลับมาด้วยชัยชนะเสมอ ลมพัดผ่านเบาๆ ใบไม้ไหวเหมือนเสียงป่าตอบรับ ผู้ที่เคารพในธรรมชาติ คือผู้ที่ชนะเหนือทุกสิ่ง และนับแต่นั้น เรื่องราวของพานโก้กับเจ้าทองหมาคู่ใจ ก็เป็นตำนานที่เล่าขานกันไปทั่วหมู่บ้านว่า มีพรานผู้กล้าและสุนัขผู้ซื่อสัตย์ที่ไม่เคยกลับมามือเปล่าจากป่าดงใหญ่เลยสักครั้ง